บาทนะเออมาแล้วขวางแล้วครับ
แล้ว
ไปใกล้ๆเลย
รู้แล้ว ให้รอให้เขากินอ้อยก่อนสิ
อ๋อ
เอาแล้วครับด่านลอยครับเจอด่านลอยแล้ว
เจอด่านลอยนะครับ
ด่านลอยเจอแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว กำลังกินอ้อยเลยนะครับ ซูมได้ไหม
ซูมแล้ว พี่ใหญ่ขออ้อยกิน
ด่านลอยเขาแล้ว
เอาปิดกระจกให้หน่อย
โอ้แป๊บนึง กำลังลอย
ด่านลอยเว้ยมันผอมไหมพี่ทอม รถอ้อยเขาก็ใจดีนะ แอบเขารู้จักเลือกเอาไว้ด้วยนะ
ไม่หรอก เราต้องดูก่อนนะมันกินให้เรียบร้อยแล้ว
ไป รถอ้อยมันขวางให้เราก็ได้ไปได้แล้วพี่
มีไหมข้างหน้า รถมาอยู่รถมา
ไว้พี่ทอมปิดกระจกปิดกระจกให้หนูหน่อย โอ้พี่ใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
ไป
ใจดีด้วยคิว
ใจดีด้วยเห็นไหม แล้ว